ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เรื่องพระสัปปทาสเถระ ผู้มีงูเป็นทาส โยจะวัสสะสตังชีเว กุสีโตหีนะวีริโย เอกาหังชีวิตังเสยโย วิริยังอารพโตทันหัง คนเกียจคร้านไม่เพียรพยายาม มีชีวิตอยู่100 ปี คนปรารภความเพียรมั่นคงมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่า ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องพระสัปปทาสเถระ กุลบุตรชาวสาวัตถีคนหนึ่ง ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วออกบวชเป็นภิกษุ ต่อมาท่านรู้สึกเบื่อหน่ายการเป็นภิกษุ แต่ก็คิดว่า กุลบุตรอย่างเราไม่ควรไปเป็นคฤหัสถ์อีกแล้ว การตายในเพศบรรพชิตเป็นการดีกว่า ท่านจึงคิดหาวิธีฆ่าตัวตาย พวกภิกษุจับงูพิษได้ในโรงไฟ จับมันใส่หม้อปิดฝาแล้ว จะนำมันไปปล่อยนอกวิหาร ท่านรู้แล้วคิดว่าเราจะให้งูกัดเราให้ตาย จึงอาสานำงูไปปล่อยเอง ท่านเปิดฝาหม้อแล้ว ล้วงมือเข้าไปในหม้อหมายจะให้งูกัด แต่งูไม่ยอมกัด แม้จะใช้นิ้วแหย่ปากงู งูก็ไม่กัด คิดว่านี่มันไม่ใช่งูพิษหรอก จึงนำไปปล่อยแล้วกลับเข้าวิหาร ภิกษุทั้งหลายถามว่าปล่อยงูแล้วหรือ ตอบว่ามันไม่ใช่งูพิษ ภิกษุทั้งหลายยืนยันว่างูมีพิษ เพราะมันแผ่แม่เบี้ยขู่พวกเราจับยากมาก ภิกษุนั้นอธิบายว่า ผมจะให้มันกัด ผมสอดนิ้วเข้าไปในปากมัน มันก็ยังไม่ยอมกัด มันไม่ใช่งูพิษ ภิกษุเหล่านั้นจึงได้แต่นิ่ง วันหนึ่งมีช่างตัดผมเข้ามาเพื่อปรงผมให้พวกภิกษุ เขาวางมีดโกนไว้ 2-3 เล่ม พระสัปปทาสะหยิบมีดโกนไป1เล่ม เดินหลบไปที่ต้นไม้ คิดจะใช้มีดโกนปาดคอฆ่าตัวตาย ขณะที่มีดโกนจ่อคออยู่นั้น ท่านคิดถึงศีลที่ตั้งใจรักษามาดีตั้งแต่อุปสมบท ก็เกิดความปีติ ข่มปีติแล้ว เจริญวิปัสสนาบรรลุพระอรหันต์ ท่านถือมีดโกนกลับมาวางที่เดิม พวกภิกษุถามว่าท่านไปไหนมา ตอบว่า ผมเอามีดโกนไปเพื่อจะปาดคอตัวเองให้ตาย ถามว่า เหตุไรท่านจึงไม่ตาย ตอบว่า บัดนี้ผมเกิดความคิดว่า เราไม่ควรนำสัตรามาอีก เพราะผมคิดจะตัดคอด้วยมีดโกนเล่มนี้ แต่ได้ตัดกิเลสสิ้นด้วยมีดโกนคือญาณ พวกภิกษุฟังแล้วนำความไปทูลว่าพระสัปปทาสะกล่าวอวดพระอรหันต์ ท่านกล่าวคำไม่จริง พระศาสดาตรัสว่า ธรรมของพระขีณาสพย่อมไม่ฆ่าตัวเองด้วยมือตนเอง พวกภิกษุทูลถามว่า ภิกษุนี้มีอุปนิสัยบรรลุพระอรหันต์ได้ เหตุใดจึงเบื่อหน่ายเพศบรรพชิต แต่ก็ไม่อยากไปเป็นคฤหัสถ์ และเหตุใดงูจึงไม่กัดท่าน ตรัสตอบว่า งูนี้เคยเป็นทาสของภิกษุนี้ ในอัตภาพที่สาม นับย้อนจากอัตภาพนี้ มันไม่อาจกัดนายของมันได้ แต่นั้นมาภิกษุรูปนี้จึงได้ชื่อว่า สัปปทาสะ เพราะมีทาสเป็นงู ตรัสเล่าว่าพระสัปปทาสะเคยเป็นภิกษุนาน 20,000 ปีในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ เมื่อเพื่อนภิกษุจะลาสิกขา ท่านก็พรรณนาโทษของการเป็นคฤหัสถ์ เพื่อนจึงไม่สึก ต่อมาท่านเกิดความโลภอยากได้บริขารต่างๆของภิกษุผู้เป็นสหาย จึงกล่าวโทษของการเที่ยวขอเขากินและคุณของการเป็นคฤหัสถ์ เพื่อนภิกษุสงสัยที่เพื่อนพูดกลับไปกลับมา เห็นถึงอกุศลเจตนาของเพื่อนแล้ว ก็สำรวมจิตของตนเองไม่ลาสิกขา กรรมที่ท่านเคยทำไว้ จึงทำให้พระสัปปทาสะเกิดความยินดีและไม่ยินดีในความเป็นภิกษุ และสมณธรรมที่บำเพ็ญอยู่นาน 20,000 ปี ก็ได้เป็นอุปนิสัยให้บรรลุพระอรหันต์ในบัดนี้ ภิกษุทั้งหลายทูลถามว่า ภิกษุรูปนี้จรดคมมีดโกนเข้าที่ก้านคอแล้ว พระอรหัตตมรรคเกิดขึ้นได้ขณะนั้นเลยหรือ ตรัสตอบว่าเป็นอย่างนั้น เพราะเมื่อปรารภความเพียร ยกเท้าก้าวขึ้นยังไม่ทันเหยียบลงพื้นเลย พระอรหัตตมรรคก็สามารถเกิดขึ้นได้ และตรัสภาษิตนี้ โยจะวัสสะสตังชีเว กุสีโตหีนะวีริโย เอกาหังชีวิตังเสยโย วิริยังอารพโตทันหัง คนเกียจคร้านไม่เพียรพยายาม มีชีวิตอยู่100 ปี คนปรารภความเพียรมั่นคงมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่า อธิบายพุทธภาษิตผู้เกียจคร้านได้แก่ผู้ปล่อยเวลาให้ผ่านไปกับอกุศลวิตก3เช่นกามวิตกเป็นต้น ความเพียรมั่นคงคือพยายามจนเกิดฌานทั้งสองคือ อารัมมณูปนิชฌานและลักขณูปนิชฌาน คติธรรมความรู้ การดำรงอยู่ในเพศบรรพชิตคือการมีชีวิต การสละเพศบรรพชิตคือการตาย